โถไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าวันนี้ฝนจะตกอ่ะอ๋อสวัสดีค่ะ คุณสุวะหรอกเหรอ ขอนั่งด้วยคนนะคะ คุณสุวะเองก็ไม่ได้พกร่มมาเหมือนกันเหรอคะ อืม พยากรณ์อากาศเองก็ไม่เห็นจะบอกอะไรเกี่ยวกับฝนเลยเนอะ อืม โชคร้ายจังเลยนะคะ เออเออ พวกเราอยู่ห้องเดียวกัน ฉันชื่อ คุณโมริยะ บรรยากาศอึดอัดโคตร พวกเราอยู่ห้องเดียวกันก็จริง ฉันคิดว่าพวกเราไม่เคยคุยกันมาก่อน ฉันคิดว่าฉันไม่ควรไปพยายามฝืนคุยกับเธอแบบไม่มีอะไรที่มันจำเป็นน่าจะดีกว่า ว้า ว้าว เมื่อกี้นี้ทำฉันตกใจหมดเลย ฟ้าผ่านี่ไม่ใช่เล่นๆเลย อืมอืมคุณสุวะหรือว่าคุณจะกลัวเสียงฟ้าร้องงั้นเหรอคะ เปล่าเปล่าซะหน่อยฉันแค่เหรอเธอดูกลัวมากจริงๆแฮะ เป็นด้านที่คาดไม่ถึงเลยจริงๆ แต่แบบนี้น่ารักโฮโอเอ๋เธอไม่เป็นไรแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ เอ๊ะ ค่ะ ขอโทษนะคะ พอดีมันเผลอไป นี่ฉันทำอะไรกับเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองกันเนี่ย คุณสุขาวะคะอ๋อหยุดตกแล้วฮะ คุณสุขาวะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ พวกเราจะกลับบ้านกันเลยไหมคะ เธอหลับไปซะแล้ว สงสัยพวกเราคงต้องอยู่แบบนี้ต่อไปอีกสักพักแล้วนะ